จาก อี พี ที่ เจ็ดสิบสาม ที่เคยพูดถึง สี่ ขั้นตอนของพีระมิดการออกแบบประสบการณ์การใช้งาน ขั้นที่ สอง ที่เราควรทำเวลาสร้าง Product ที่เรียกว่าขั้น Information เนี่ย มันมีรายละเอียดอะไรยังไงกันบ้าง จริงๆ ขั้นนี้มันเป็นขั้นที่สำคัญมาก แต่หลาย ๆ ครั้งทีม Product กลับเมินขั้นนี้ และหันไปสนใจขั้นที่ดูฟรุ้งฟริ้งวูบวาบมากกว่า เช่น พวกขั้น Visual Design หรือแม้แต่ขั้น Interaction Design หรือการออกแบบ Flow และ Wireframe นะครับ อี พี นี้เลยจะมาขอลงรายละเอียด คร่าวๆเกี่ยวกับขั้น Information Design ว่ามันเป็นยังไง มีลักษณะยังไงบ้าง และก็จะพูดถึงศาสตร์ย่อยที่เกี่ยวกับ Information Design มากๆ นั่นก็คือศาสตร์ที่เรียกว่า Information Architecture ว่ามันคืออะไร และทำไมมันควรถึงเป็นสิ่งแรกที่ต้องทำเวลาที่เราจะทำ Information Design ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผักสดพอดแคสต์ รายการที่จะพูดถึงการพัฒนา product ให้ดีที่สุดสำหรับลูกค้าของคุณ เพื่อธุรกิจที่ยั่งยืนกว่าด้วยกระบวนการ User Experience Design และ Research กับผมพิษพิจารณาลัตนาที่คุณ ก็สวัสดีครับ อี พี นี้อย่างที่บอกเนาะมาลงรายละเอียดกันเกี่ยวกับขั้นที่เรียกว่า information กันบ้างดีกว่า ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าไอ้ information เนี่ย information design เนี่ย มันเป็นด้านที่แบบ ส่วนตัวผมมีปัญหาเกี่ยวกับการพยายามอธิบายมันเป็นคำพูด เพราะว่าจุดหนึ่งผมว่ามันน่าจะเกิดจากการที่ว่า คือสาย information design เนี่ยเป็นสายที่ยังไม่ค่อยมีอาจารย์หรือว่าสายทางด้านวิชาการเนี่ยแปลคำศัพท์ของมันเป็นภาษาไทยเท่าไหร่ดังนั้นหลาย ๆ ครั้งเลยจำเป็นต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็อีกอย่างนึงคือคำว่าข้อมูลหรือ information เนี่ยตัวคำมันเองเนี่ยเนาะมันเป็นคำที่ generic คำทั่วไปที่หมายถึงของหลาย ๆ อย่างอะไรหลากหลายมากนะครับ ทีนี้พอเวลาที่เราต้องการพูดเกี่ยวกับว่าการออกแบบข้อมูล กับข้อมูลข้อมูลอะไรเงี้ยมันจะมีการต้องใช้คำว่าข้อมูลเพื่อหมายถึงหลายสิ่งมาก มันก็เลยยากในการอธิบาย <laughs> เล็กน้อยนะครับ ดังนั้นต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าแล้วกันถ้า อี พี นี้อาจจะฟังยากอะไรเงี้ยนะครับ จะพยายามลองอธิบายเต็มที่แล้วกันนะครับ ก็ส่วนตัวผมก็ได้มีโอกาสสอนเกี่ยวเรื่อง information design เนี่ยเนาะตั้งแต่โอ้เป็นอาจารย์เมื่อเกือบ สิบ ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็สอนตอนสมัยที่ทำงานที่ทำงานเก่าสอนทีม Product ต่างๆนานาอะไรเงี้ยแล้วก็เปิดคอร์ส Public สอนมาก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด อะไรเงี้ยเคยไปสอนที่ uxthailand เหมือนกันนะครับ คือส่วนตัวแอบคิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะเป็นคนแรก ๆ ในประเทศไทยเลยนะที่ได้เริ่มมาแตะในเรื่องนี้ครับ information design ซึ่งจริง ๆ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยหลาย ๆ ครั้งเนี่ยคือเรามักจะพบว่า ทีมคนที่ทำ UX เนี่ยไปอ่านคำว่า information design มาผิวเผิน แล้วก็คิดว่าเนี่ยฉันทำ information design อยู่นะ แต่พอเราลองไปดูจริง ๆ เนี่ย เราพบว่าเฮ้ย มันไม่น่าจะได้ทำ information design เท่าไหร่นะนะครับเพราะ information design เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบคือคนทำเนี่ยถ้าเขายังไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวหลักการมันดีพอเท่าไหร่ แล้วไปทำเนาะ User หรือคนที่ใช้งานไอ้ตัว Product ที่เขาสร้างเนี่ย จะสัมผัสได้ง่ายมากเลยว่า เฮ้ย อันนี้มันมีปัญหาเรื่อง information ว่ะ ยังไงบ้างนะครับ ตัวอย่างของ Product หรือระบบที่เวลาเราไปใช้งานแล้วมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง information design ซึ่งมันอาจจะเกิดจาก information มันยากจริงๆนะในการดีไซน์ให้มันดี หรือหลาย ๆ ครั้งก็อาจจะเกิดจากทีมงานที่เขาดีไซน์ที่เขายังไม่เข้าใจถึงหลักการทำ information design ที่ถ่องแท้เพียงพอเนาะซึ่ง user ก็จะสัมผัสได้ง่ายมากเลยอย่างที่บอกนะครับ ตัวอย่างของ Product ที่มีปัญหาด้าน information design เป็นยังไงบ้าง หลัก ๆ ก็คือพวกการที่เราหาข้อมูลที่เราต้องการไม่เจอนะครับ ไอ้คำว่าหาข้อมูลที่ต้องการไม่เจอเนี่ยมันก็มีหลากหลายรูปแบบใช่ไหมมีตั้งแต่แบบ เจอเมนูเต็มไปหมดเลยด้านบนเนาะโอ้โห ตรงบาร์เมนูอะไรเงี้ย เฮ้ย เราจะหาข้อมูลเรื่องเนี้ยต้องกดที่เมนูไหนชื่อไหนวะ เดาไม่ได้เลยเห็นชื่อก็งงไปหมดนะครับ หรือว่าเฮ้ย จะเข้าเว็บไซต์ e-commerce มาซื้อของ แล้วก็เจอพวกเมนูที่มัน list หมวดหมู่สินค้าที่เว็บไซต์นี้มีขายเนี่ยเต็มไปหมดเลย อยากจะหาสินค้าชิ้นเนี้ยจะต้องกดที่ประเภทสินค้าไหนวะ เดาไม่ได้ไม่แน่ใจ แล้วก็ต้องกดเข้ากดออกกดเข้ากดออกอยู่หลายที่กว่าจะเจอสินค้า หรือหลายครั้งก็อาจจะไม่เจอเลยก็ได้นะทนไม่ไหวออกไปใช้ Google หาแทนเงี้ยนะครับ อันนี้แปลว่ามีปัญหา information design เกี่ยวกับตัวเมนูนั้นนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งการหาข้อมูลไม่เจอในหน้าเดียวกันนะครับ บางทีอาจจะรู้ว่าเฮ้ยข้อมูลที่เราต้องการอยู่ในหน้านี้แหละ แต่โอ้โหหน้านี้มันยาวโคตร จะต้องนั่ง scroll ขึ้นลงหาไม่รู้กี่สิบรอบกว่าจะหาอีกข้อมูลชิ้นเนี้ยสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเจอ หรือบางทีหาไม่เจอด้วยซ้ำเพราะว่า text มันเยอะไปหมดเนาะข้อมูลมันเยอะไปหมด หรือบางทีเขาแบ่งเป็น section ในหน้านั้น เช่นเป็นแบบเมนูแบบ accordion นะกดแล้วแหกออกมา กดแล้วแหกกดแล้วหุบเงี้ยแล้วมันมี accordion เรียงอยู่ สามสิบ อันเงี้ยจะต้องกดชิ้นไหนวะ อาจจะนึกถึงพวกแบบ เอฟ เอ คิว อะไรเงี้ยใช่ไหมหน้า help เงี้ยจะหาคำตอบเกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องการเนี่ยต้องกดที่คำถามไหนวะเพราะดูมันไม่ตรงสักอันอะไรเงี้ยนะครับ สุดท้ายหาข้อมูลที่ต้องการไม่เจอ หรือแบบบางทีเข้าไปเจอข้อมูลมันเยอะแบบมหาศาลแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ยมันไม่มีการจัดกลุ่มจัดอะไรเลยทำให้เรางงไปหมด แค่เห็นก็เหนื่อยแล้วเงี้ยนะครับ หรือแบบอาจจะแบบไปเจอโปรโมชั่นบัตรเครดิตนะเออโปรนี้น่าสนใจว่ะ มันมีข้อมูลโปรเนี้ยในแอปของไอตัวบัตรใบนี้ด้วย แล้วเราอยากจะหาข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับไอโปรโปรนั้นนะเนาะกดเข้าไปในหน้ารายละเอียดของโปรในแอปบัตรเครดิตใช่ไหมมันก็มีข้อมูลเต็มไปหมดเลยเนาะแต่เราจะหาข้อมูลง่ายๆบางอย่าง เช่น โปรเนี้ยมันใช้ได้ถึงวันที่เท่าไหร่ หรือว่าโปรเนี้ยมันต้องใช้ point ไหมโปรนี้มันมีเงื่อนไขพิเศษอะไรหรือเปล่า เช่น เราต้องเคยซื้ออะไรมาก่อนไหม หาข้อมูลเนี้ยหาไม่เจอ แต่สิ่งที่มันเจอที่มันเขียนเต็มไปหมดเนี่ยเป็นพวกคำบรรยายพรรณนา ที่เราไม่ได้สนใจแล้วอะไรเงี้ยนะครับในการที่เข้ามาในแอปนี้อะไรเงี้ยสุดท้ายก็ใช้โปรผิดพลาด หรือเข้าใจวันหมดอายุของโปรผิดอะไรเงี้ยนะครับ กลายเป็นเกิดปัญหาการใช้งานขึ้นมาได้นะครับพวกนี้เกิดมาจากระบบที่มันมีปัญหาเกี่ยวกับด้าน information design นะครับ ซึ่งก็ขอย้อนกลับไปไอ้พีระมิดที่พูดไปใน intro เนาะจาก อี พี ที่ เจ็ดสิบสาม นะครับพีระมิด สี่ ขั้นในการออกแบบ user experience ใช่ไหมครับ Product อะไรก็แล้วแต่เราอยากสร้างให้ user experience มันดีเนี่ยมันมี สี่ ขั้นที่เราต้องควรทำและควรจะทำทีละขั้นจากบนลงล่างนะครับ ขั้นบนสุดคือ concept เนาะขั้นที่ สอง คือ information ขั้นที่ สาม คือ interaction และขั้นที่ สี่ คือ visual นะครับ concept ก็คืออ่ะ product มันควรจะมีฟีเจอร์อะไร มันควรทำอะไรได้ เพื่อแก้ปัญหาอะไรให้คนนะเนาะขั้นที่ สอง คือขั้นเนี้ย information นะครับ information ที่มันเกี่ยวข้องในการสร้าง product เนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับ และเราจะออกแบบ information เนี่ยให้โครงสร้าง structure ต่างๆนานามันถูกจัดระเบียบยังไง เพื่อที่มันจะดูง่ายใช้ง่ายเข้าใจง่ายสำหรับ user นะครับ และเนี่ยก็คือที่มาที่ไปความสำคัญของ Ep นี้นะครับไอ้ขั้น information design นี่เอง ซึ่งมันควรต้องถูกทำก่อนที่เราจะกระโดดไปเริ่มออกแบบหน้าจอของเว็บไซต์หรือแอปเราในขั้นที่ สาม interaction หรือขั้นที่ สี่ visual นะครับ หลาย ๆ ครั้งอย่างที่บอกไปใน Ep เจ็ดสิบสาม เนาะคนชอบยึดติดกับพวก visual อย่างเงี้ยรีบโดดไปทำ visual ก่อน เพราะมันเห็นชัดเจน มันฟรุ้งฟริ้งมันสวย อย่าเพิ่งนะครับ กลับมารู้เรื่อง information ก่อน ซึ่ง information เนี่ยมันเป็น part ที่แบบมันไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ ในทางกลับกันมันเป็น part ที่น่าเกลียดและปวดหัวปวดขมองมาก ๆ นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราเป็น Product ประเภทที่มันมี information เยอะมหาศาลมากนะครับ แต่จริง ๆ แล้วอะถึงแม้ว่าเราจะเป็น Product ที่มันไม่ได้มี information เยอะ เราก็ควรทำ information design ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราลองมามองดูเนาะศาสตร์ที่เกี่ยวกับการสร้าง digital product ทั้งหลายเนี่ย มันจะอยู่ใต้ศาสตร์ที่เรียกว่า ไอ ที ใช่ไหมครับ ไอ ที ที่คือคำว่า ไอ ที เนี่ยมันจะมีหลาย definition ใช่ไหมบางที่เนี่ยในองค์กรใหญ่ๆเนี่ย ไอ ที เราก็จะนึกถึงพวกคนที่มาซ่อมคอมให้เราใช่ไหม <laughs> หน่วยงานที่เราโทรไปเรียกเขามา พี่พี่เอ่อเน็ตขาดเน็ตใช้ไม่ได้ คอมมันฮาร์ดดิสก์เจ๊งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอันนั้นเขาเรียก ไอ ที support ใช่ไหมครับตัดคำว่า support support ออกไปก่อน มองที่คำว่า ไอ ที อย่างเดียวเนาะ ไอ ที มันย่อมาจากอะไร ไอ ที มันย่อมาจากคำว่า Information Technology ใช่ไหมครับมีคำว่า information อยู่เนาะมันคืออะไร มันคือเทคโนโลยีที่ช่วยให้เกิดการส่งผ่าน information ระหว่าง user กับระบบกับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเนาะให้ได้นะครับดังนั้นจะสังเกตเห็นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสิ่งที่ user ต้องการในการใช้ digital product คือ information ทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งบางครั้งเวลาที่เราพูดถึง information เนี่ย เราก็อาจจะไปนึกถึงแบบตัวอักษรเนาะ ถ้าใครเนิร์ดๆดูพวกหนังวิทยาศาสตร์เยอะก็อาจจะไปนึกถึงพวกเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์อะไรเงี้ยเป็นเป็นสองบิตอะไรเงี้ยเนาะซึ่งเอ้ยอันนั้นก็เป็น information เนาะอันนั้นมันคือหน่วย unit ย่อยสุดของ information แต่ information เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ text บนหน้าจออย่างเดียวนะ จริงๆ ทุกรูปแบบที่เราเสพมาอะไรที่มันส่งผ่านไปดิจิตอลได้มันคือ information ทั้งนั้นใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลแบบอ่ะเป็นเพลงเนาะแอบโหลด เอ็ม พี สาม มาฟังก็เป็น information ประเภทหนึ่งดู YouTube เป็น information ประเภทหนึ่งเนาะแล้วก็ user เนี่ยทั้งรับ information เข้ามาหาตัวเขาใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นรูปแบบอ่ะอ่านข่าวสารอ่านข้อมูล ดูหาเมนูสิ่งที่เขาต้องการในหน้าเว็บไซต์พวกนี้เป็น information ทั้งนั้น User ส่ง information กลับไปยังระบบ หรือส่งไปให้ user อีกคนหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะเช่นพิมพ์แชทส่งไปใช่ไหมทำ transaction ในระบบแบงก์เนี่ยต้องการโอนเงินจำนวนเท่านี้ส่ง command ส่งคำสั่ง ไปบอกแบงก์ว่าต้องการโอนเงินจำนวนเท่านี้วันนี้ไปให้ใครอย่างเงี้ยทุกอย่างเป็น information เนอะมันมีการ exchange of information ตลอดเวลานะครับทีเนี้ย information มันเยอะมหาศาลมาก ยิ่งระบบเรามีความซับซ้อนอย่างที่บอกเนาะ information เยอะแยะ มันก็จะยิ่ง challenge มากในด้านการทำ information design และมันก็เป็นหน้าที่ของทีมสร้าง Product ด้วยที่จะต้องทำ information design ให้ดี เพราะว่าถ้า information design มันไม่ดีเนี่ย เราแค่คิดว่า เฮ้ย เรามี information เราแปะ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  information ทั้งหมดให้มันครบครบลงไปในเว็บไซต์หรือแอปของเราให้หมดก็พอแล้วนะกันไม่ให้โดนกฎหมายมาเล่นงานอะไรเงี้ยแล้วหลาย ๆ ที่ชอบมองแค่นี้ เอาแค่ข้อมูลที่เราต้องการจำเป็นเนี่ย แปะไว้ให้ครบก็พอนะครับ user จะอ่านเจอไม่อ่านเจอเป็นความผิด user อันนั้นน่ากลัวมากนะครับ จุดหนึ่งคือเราจะ expect ว่า user จะอ่านทุกอย่างบนหน้าจอเรามันเป็นไปไม่ได้นะครับ user ไม่มีใครเขาอ่านทุกอย่างบนหน้าจอแล้ว แล้วมันก็เป็นความคาดหวังของ user ด้วยที่ระบบต่างๆ ต้องใช้ง่ายคำว่าใช้ง่ายในที่นี้ในแง่ของ information ก็คือการที่สิ่งสำคัญสำคัญต่อตัว user เนาะควรจะต้องถูกทำให้เด่นชัดให้ user เห็นให้ได้ ถ้าอะไรที่มันสำคัญแล้วเราเอาข้อมูลนั้นไปซ่อนหรือ user มองไม่เห็นเนี่ยมีโอกาสที่ user จะเกิด super bad negative experience เนอะแล้วเกลียดเราไปเลยก็ได้ เช่น สมมติว่าจะโอนเงินเงี้ย user ใช้ระบบแอปธนาคารเราจะโอนเงิน แล้วเราแอบมีค่า fee เกิดขึ้นในเดือนนี้เงี้ยมีค่าธรรมเนียมที่เราจะชาร์จ user แล้วเราเอาไปซ่อน information เอาไปซ่อนเอาไปทำ user มองไม่เห็นเนาะไปพรางอยู่กับพวกแบบหมายเหตุหรือกฎเกณฑ์ที่ user ต้องกดยอมรับอะไรเงี้ยแต่เป็นข้อมูลสำคัญที่มันไม่เหมือนทุกเดือนที่ผ่านมา user โอนเงินไปปุ๊บโดนตัดเงินแค่ สอง บาท สาม บาท user มารู้ทีหลัง โอ้โห เป็นเรื่องได้นะครับ โพสต์ด่าลงประจานลงโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกวันนี้ user expect ว่า information สำคัญต้องถูกจัดวางจัดเรียง ให้ดูง่ายเข้าใจง่าย และ user ทุกคนต้องรู้ตัวด้วยนะครับ รวมไปถึงแม้แต่การออกแบบเมนูดีไซน์เนาะ navigation design เมนูดีไซน์ต่างๆ ในระบบ ควรต้องออกแบบให้สิ่งที่ user น่าจะใช้งานบ่อยสุด เห็นได้ชัดสุด เห็นได้ง่ายสุดนะครับ ไม่ใช่เอาเมนูอะไรมหาศาลโยนเต็มไปหมด เพราะ user จะไม่ยอมใส่ effort มากมายในการเรียนรู้อีกต่อไปนะครับ โดยเฉพาะยิ่งใน industry ที่มีการแข่งขันกันสูงเนาะ เช่นพวกช้อปปิ้งอีคอมเมิร์ซเนี่ย ถ้ามีอีคอมเมิร์ซเจ้าใหม่มา โอ้โห เมนูใช้โคตรยากเลย หาเมนูหาวิธีกดเพื่อสมัครสมาชิกไม่เจอ หาวิธีกดเพื่อ add สินค้าลงตะกร้าไม่เจอ user ไม่ใช้ต่อแน่นอน ไม่ทนแน่นอนนะครับ เพราะเขามีทางเลือกอื่นที่ดีกว่านะครับดังนั้นนี่คือความสำคัญของ information design เนาะ information design คือการโฟกัสไปเรื่องนี้แหละนะครับ พอพูดถึงคำว่า information design นะครับ อยากให้อย่ามองดีไซน์แค่ความสวยงามเนาะ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ย common mistake ที่ผมมักจะเจอบ่อย ๆ เนี่ยคือ พอพูดถึงการทำ information design ทีม product หลายทีม หรือน้อง UX หลายคนไปนึกถึงดีไซน์ไง ดีไซน์ก็คือความสวยงามไง ก็คือการเปิด Photoshop ไง ดังนั้น information design ก็คือก็แค่เอา text ที่เรามีเนี่ยมาวางวางวางให้มันสวยจบ ผมแบบต้องแบบ เฮ้ย เดี๋ยวหยุดก่อน นี่ไม่ใช่ information design นะครับ เพราะถ้าเราดู definition ของเขาว่า information design จริง ๆ เนี่ยคืออะไร ถ้าลองไป Google ดูเนี่ย มันก็จะมี definition ขึ้นมาหลากหลายนะครับ แต่ว่าสรุปง่ายๆ คือ information design เนี่ยคือศาสตร์ของการแสดงข้อมูล present information ในรูปแบบที่ user เข้าใจได้ง่าย และเข้าถึงข้อมูลที่ user ต้องการได้ง่ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ จะสังเกตเห็นว่า keyword มันคือคำว่าง่าย เข้าใจง่ายและเข้าถึงง่าย ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับความสวยเลยนะ เพราะว่าถ้ามองตามพีระมิดเนาะ information design คือขั้นนี้ทำให้ information เข้าใจง่ายเข้าถึงง่ายก่อน ความสวยค่อยไปทำขั้นที่ สี่ ขั้น visual นะครับ ดังนั้นต้องลืมมันไปก่อน ขั้น information design จะไม่ใช่ขั้นที่สวย แต่เป็นขั้นที่ง่ายสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบในการทำดีไซน์ขั้นนี้มันก็จะเป็นขั้นที่วุ่นวาย ปวดหัว ปวดขมอง เต็มไปด้วยข้อมูลเต็มไปหมดนะครับ นึกถึงภาพห้องที่แปะ Post-it note เป็นร้อยเป็นพันแผ่นทั่วห้องอะไรเงี้ยนะครับ หรือนึกถึงภาพพวกแบบหนัง เอฟ บี ไอ ใช่ไหมเวลาตามจับฆาตกรต่อเนื่องอะไรที่เขาจะมีแปะโอ้โหลิงก์โยงใยตรงนั้นตรงนี้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวฆาตกรจากนั่นจากข่าว อันนั้นชี้ไปตรงนี้ชี้ไปแผนที่นั้นที่นี้อะไรเงี้ย Information Design ก็มีความคล้ายคลึงกันนะครับ มันคือการโยง relationship หาความสัมพันธ์เกี่ยวกับข้อมูลให้ได้ เพื่อจัดระเบียบข้อมูลเหล่านั้นก่อนที่มันจะไปถึงปลายทางหรือ user ของเรานะครับ ถ้าตัวเราเองเนี่ยยังไม่เข้าใจข้อมูลเราดีพอ หรือเวลาเราเห็นข้อมูลในระบบเราเรายังงงๆหรือยังจำไม่ได้ว่าอะไรเกี่ยวข้องอะไรอยู่เท่าไหร่เงี้ย user ก็งงตามแน่นอนนะครับ โอเค ทีนี้แล้วเราจะทำให้ข้อมูลเราเนี่ยมันเข้าใจง่ายเข้าถึงง่ายไงได้บ้าง รากฐานของการทำ information design ทุกอย่าง มันจะเริ่มจากสิ่งที่เรียกว่า information architecture นะครับ architecture แปลว่าสถาปัตยกรรมเนาะแปลภาษาไทยคือสถาปัตยกรรมด้านข้อมูล โคตรเท่อะคือถ้าเอาไปเรียกตำแหน่งเราเนาะผมเป็นสถาปนิกด้านข้อมูล ฟังดูเท่แต่ว่าคนมักจะไม่ค่อยรู้ว่าคืออะไรวะ ก็ไม่ต้องสนใจมันนะครับ ขอลงรายละเอียดดีกว่าว่า information architecture นี่คืออะไร แล้วขออนุญาตใช้คำทับศัพท์นะครับเพราะใช้คำว่าสถาปัตยกรรมข้อมูลผมก็รู้สึกว่ามันทะแม่งทะแม่งไงไม่รู้นะครับ information architecture เนี่ยคือโครงสร้างของข้อมูลนะครับ ถ้าจะอธิบายให้นึกถึงตามง่ายๆเนี่ยนึกถึงพวก org chart เนอะพวก diagram แสดงแผนผังผู้บริหารในองค์กรใช่ไหมพวกนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งของ information architecture นะครับ มันคือการที่บอกว่าอ่ะมี คนหนึ่งคนนะเป็น ซี อี โอ ใช่ไหม ซี อี โอ คือบอสสูงสุดขององค์กร แล้วก็ ซี อี โอ ใต้ ซี อี โอ เนี่ยก็จะมีแบ่งเป็น ซี เอ็ม โอ Chief Marketing Officer เนอะหัวหน้าทีม Marketing Chief Financial Officer เอ่อหัวหน้าทีม Finance อย่างเงี้ยแล้วใต้ทีม Marketing ก็จะมีแบ่งไปนู่นนี่ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับมันคือการวาง structure ให้ได้เนี่ยว่าข้อมูลอะไรสัมพันธ์กับอะไร อะไรอยู่บนอะไรอยู่ล่างอะไรอยู่ใต้อะไรนะครับ ซึ่งไอ้ information architecture เนี่ยที่มาที่ไปเนี่ยมันคือศาสตร์ที่มาจากด้านบรรณารักษศาสตร์ <laughs> นะครับ librarian science ฟังดูแบบเฮ้ยเหรอเกี่ยวข้องกันเหรอนะครับถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยคือศาสตร์ด้านบรรณารักษ์เนอะการที่จัดหมวดหมู่หนังสือต่างๆเนี่ยหนังสือในห้องสมุดเนี่ยก็ถือเป็น information ปริมาณมหาศาลเหมือนกันใช่ไหมครับเราจะทำให้คนที่มาห้องสมุดหาหนังสือที่ต้องการได้เจอได้ง่ายยังไงได้บ้างนะครับการจัดหมวดหมู่ของหนังสือ แล้วมันก็จะมีหมวดหมู่ย่อยที่อยู่ใต้หมวดหมู่หลักเหมือนกันใช่ไหมแล้วหมวดหมู่ย่อยใต้หมวดหมู่หลักก็จะมีหมวดหมู่หลักกว่าอีกอะไรเงี้ยนะครับก็จะสูงขึ้นไปเป็นระดับชั้น พวกเนี้ยมันคือหลักการเดียวกันที่มันใช้ apply กับการอ่ะวาง org chart เมื่อกี้เนาะไอโครงสร้างองค์กร หรือแม้แต่การอ่ะจัดหมวดหมู่ของที่วางในร้านค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีหลักการคล้ายกันนะครับหรือแม้แต่การจัดห้องเราอะสมมติเรามีกล่องเก็บของเนี้ยหลายแบบจัดของลงกล่อง เราจะจัดของยังไงลงกล่องตั้งชื่อกล่องแบบไหน เพื่อให้เรากลับมาหาของในกล่องได้เจอได้ง่ายนะครับก็ถือเป็นหลักการเดียวกันเนอะคือการสร้าง information architecture นั่นเองนะครับหรือพูดง่ายๆสรุปนะครับ information architecture คือการจัดระเบียบ information ให้ข้อมูลหาง่ายและเข้าใจง่าย อะไรควรอยู่ด้วยกัน อะไรควรอยู่คนละที่นะครับ โดยในการจัดหมวดหมู่เนี่ยมันก็จะมีแบ่งเป็น สอง ส่วนหลักๆเนาะหนึ่งคืออะไรควรอยู่ด้วยกัน หรือผมชอบเรียกว่าการ grouping เนาะการ group ของเข้าหากันเนาะ grouping ขออนุญาตใช้คำทับศัพท์นะครับ grouping เวลาที่เรากรุ๊ปของเข้าหากันเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่มันต้องมีคือ labeling หรือการตั้งชื่อกลุ่มเหล่านั้นเนาะเมื่อเรากรุ๊ปมันเข้าหากันมีกลุ่มขึ้นมาแล้ว ตั้งชื่อกลุ่มมันนะครับนี่คือ สอง key elements หลักๆ ของ information architecture เนาะซึ่งอ่ะ information architecture เนี่ยถือเป็นรากฐานของ information design ที่เมื่อกี้พูดเนาะต้องเริ่มที่ information architecture ก่อนสร้าง structure ตรงนี้ได้ structure เกิดจากอะไร เกิดจาก grouping เนาะสร้างกลุ่มของมันให้ได้ก่อน และก็แปะ label หรือตั้งชื่อเข้าไป ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ไม่น่าสนใจเนี่ยคือไอการทำ grouping หรือ labeling เนี่ยมันไม่มีถูกมีผิดนะครับ ของชิ้น A ไม่จำเป็นต้องอยู่กับของชิ้น B เสมอนะครับ บางกรณีของชิ้น A อาจจะอยู่ของชิ้น B บางกรณีของชิ้น A อาจจะไปอยู่กับของชิ้น C แทน ส่วน B กลับไปอยู่กับ G อะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นไปได้ เพราะว่าอย่างที่บอกคือมันแต่ละกลุ่มจะต้องมี label มากำกับมันใช่ไหมครับ ซึ่งไอ้ label เนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับภาษาที่มนุษย์เราใช้เหมือนกันนะครับ เช่นสมมติว่ามี สอง เว็บไซต์นะครับ เป็นเว็บไซต์ขายของเป็น e-commerce เว็บไซต์แรก สมมติว่าเป็นแบบเว็บคล้ายๆ IKEA แล้วกันนะครับ ขายเฟอร์นิเจอร์นะครับ แล้วก็มีขายเก้าอี้ด้วยเนาะ เป็นหนึ่งในสินค้าที่เขามีขาย อีกเว็บไซต์หนึ่งก็มีขายเก้าอี้เหมือนกัน แต่ไม่ใช่เว็บแบบ IKEA เป็นเว็บขายอุปกรณ์การแพทย์แล้วกันนะครับ การจัดหมวดหมู่ของเก้าอี้เนี่ยสินค้าชิ้นเดียวกันเนี่ยอาจจะอยู่ใต้หมวดหมู่ที่แตกต่างกัน เช่นถ้าอย่างเว็บไซต์ IKEA เนี่ยเก้าอี้อาจจะมีอยู่ใต้หมวดหมู่อะไร หมวดหมู่ชื่อที่นั่งอะไรเงี้ยเนาะ หรือว่าหมวดหมู่ชื่อว่าห้องนั่งเล่นอะไรเงี้ย ส่วนเว็บไซต์อุปกรณ์การแพทย์เนี่ยเก้าอี้อาจจะอยู่ใต้ห้องพัก ไม่ได้อยู่ใต้ห้องนั่งเล่นแล้วนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะอุปกรณ์การแพทย์ที่อยู่ในห้องนั่งเล่นมันไม่มีไง เซตของสินค้าที่อยู่ในเว็บไซต์อุปกรณ์การแพทย์ มันก็ไม่เหมือนกับเซตของสินค้าที่อยู่ในเว็บไซต์แบบ IKEA จริงไหมครับ ดังนั้นถ้าเราจะไป Copy ชื่อหมวดหมู่ของ IKEA มาใช้ในเว็บไซต์ของเราที่ขายอุปกรณ์การแพทย์มันใช้ไม่ได้ เราต้องสร้างหมวดหมู่ใหม่ขึ้นมาเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น key สำคัญหลักเนาะของการทำ information architecture นะครับ และความสำคัญเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับกลุ่ม user ของเราด้วยเนาะว่า user เราเป็นใครและเราควรจัดหมวดหมู่แบบไหนนะครับ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของ information architecture อย่างที่บอกเนาะเข้าใจง่ายเข้าถึงง่าย ง่ายสำหรับใคร ไม่ใช่ง่ายสำหรับทีม Product หรือง่ายสำหรับ Dev นะครับหรือง่ายสำหรับ Designer เนาะง่ายสำหรับ User ดังนั้นก็ต้องเข้าใจ User นิดหนึ่งนะครับ แบบถ้าเราเป็นแอปธนาคารเนาะแล้วเราก็จะมีเสนอขายผลิตภัณฑ์การเงิน เช่นอ่ะเอ่อกองทุนต่างๆนานาอย่างเงี้ยถ้าเรารู้ว่า target หลักของเราเนี่ยเป็นคนที่แบบโอ้เชี่ยวชาญทางด้าน finance เนาะคือแอปเราเป็นแบบสำหรับคนที่แบบค่อนข้าง intermediate level to expert level ในการทำเกี่ยวกับการลงทุนอะไรมาก่อนแล้วเงี้ยเราก็อาจจะตั้งชื่อหมวดหมู่ผลิตภัณฑ์เราได้เลยชัดๆเลยว่า กองทุนรวมอะไรเงี้ยกองทุนตราสารหนี้ตราสารทุน blah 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 จะแบบคนก็รู้อยู่แล้วว่าเออเขาจะต้องการซื้อกองทุนตัวเนี้ยต้องไปหมวดหมู่ไหน แต่ถ้าเราตั้งชื่อแบบนั้นเนี่ยแล้ว target ของ user เราเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการเงินมาก่อน หรือเราอยากจะสร้างแอปเพื่อให้คนที่แบบบ้านๆไม่เคยซื้อกองทุนมาก่อนในชีวิตมาซื้อครั้งแรกเพื่อไปลดหย่อนภาษีอะไรเงี้ยจะไปตั้งชื่อว่าคุณต้องการซื้อกองทุนแบบไหนตราสารหนี้ตราสารทุน คุณต้องการซื้ออะไรเงี้ยมันอาจจะงงแล้วมันอาจจะแบบเฮ้ยคืออะไรวะ อาจจะต้องใช้คำหรือใช้ชื่อหมวดหมู่ที่ user เข้าใจได้ง่ายขึ้น อาจจะเป็นแบบผลิตภัณฑ์การเงินเพื่อช่วยให้คุณลดหย่อนภาษีได้อะไรเงี้ยเพื่อช่วยให้คุณได้ภาษีคืนอะไรเงี้ยใช่ไหมครับใช้คำอะไรที่ user เข้าใจง่าย เข้าใจถึง user คุณก่อนว่า user เราเป็นกลุ่มแบบไหนประเภทไหนนะครับ หรืออย่างในศาสตร์ด้านบรรณารักษศาสตร์นะ librarian science เนี่ยห้องสมุดของคณะแพทยศาสตร์เนี่ยก็คงจัดหมวดหมู่ไม่เหมือนกับห้องสมุดประชาชนทั่วไปใช่ไหมเพราะว่าห้องสมุดทางการแพทย์ก็อาจจะใช้ ศัพท์หมวดหมู่การจำแนกอะไรเงี้ยได้ expert มากกว่าใช้คำที่มันเฉพาะทางได้มากกว่า ส่วนห้องสมุดประชาชนทั่วไปอาจจะต้องใช้คำบ้านๆที่ประชาชนทั่วไปเข้าใจได้ง่ายเลยนะครับ ซึ่งที่มันน่าสนใจคือการใช้คำที่ถูกต้องอาจจะไม่เหมาะสมเสมอไปนะครับ แปลว่าอะไรแปลว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราจะชอบเจอว่าแบบโหทีมสร้าง product เนี่ยรู้จักเกี่ยวกับ product เขาดีเช่นการเงินอย่างเงี้ยเนาะเราต้องใช้คำที่ถูกต้องเป๊ะๆเสมอ แต่มันอาจจะไม่เหมาะสมกับกลุ่ม user เราไง โอ้ใช้คำผลิตภัณฑ์ทางการเงินเนาะผลิตภัณฑ์ตราสารนั่นสารนี่โอ้โหชื่อแบบ official มาเลย กลัวโดนใช้คำผิดจะโดนทางกลตเล่นงานอะไรเงี้ยแต่พอใช้คำที่มันถูกต้องเป๊ะๆตามกลตกลายเป็น user ไม่เข้าใจ ซื้อของไม่ได้ซื้อ Product ไม่ได้เพราะไม่รู้ว่ากดปุ่มนี้เข้าไปจะเจอ Product ประเภทไหนกดเข้าไปเพื่ออะไร อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับ นี่ก็เป็นปัญหาเรื่อง information design เหมือนกัน ทีนี้เวลาที่เราสร้าง Product เนาะก็ควรจะสร้าง information architecture ของทั้งระบบเราก่อนนะครับ ว่าในระบบเราสมมติเราเป็นเว็บไซต์เนาะเว็บไซต์เราจะมี information อะไรบ้าง ไม่มี information อะไรบ้างนะครับ define มันให้ชัดเจนก่อนเนาะและถ้ามี information เหล่านี้อะไรควรอยู่ด้วยกันเป็นที่เดียวกัน อะไรควรอยู่คนละที่เนาะวาง information ให้ครบถ้วนก่อน เราก็จะรู้แล้วว่าดงดงนี้ดง about us เนี่ยเกี่ยวกับเราเนี่ยก็จะพูดถึงตัวองค์กรเราวิสัยทัศน์องค์กรที่ตั้งองค์กรแล้วก็แล้วแต่ฉบับนี้มี information ต่างๆนานาในหน้าเกี่ยวกับช็อปออนไลน์ของเราก็จะเป็นหน้าที่ list เกี่ยวกับ product ทั้งหมดใช่ไหมครับการสั่งซื้อราคาอะไรเงี้ยนี่คือ information ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งใน information architecture เนี่ยมันดูภาพรวมของทั้งเว็บไซต์ทั้งระบบ และมันก็แตกรายละเอียดย่อยลงไปถึง information ในระดับหลักแต่ละหน้าได้ด้วยนะครับ คือถ้าเราลองมองเนาะมันเป็นเหมือนไดอะแกรมใช่ไหมจากหมวดหมู่ทีม Marketing ทั้งทีมมี Head เป็น ซี เอ็ม โอ Chief Marketing Officer ใต้ทีม Marketing ก็จะมีแบ่งเป็นทีมย่อยนั้นทีมย่อยนี้เต็มไปหมด Information Architecture ก็เช่นเดียวกันนะครับ มันก็สามารถแบ่งย่อยลงไปเรื่อยๆ ถ้าลงมาถึงส่วนหน้าที่เกี่ยวกับ detail ของ Product ที่เราขายเนี่ย แบ่งเป็นข้อมูลอะไรบ้าง ข้อมูลเกี่ยวกับ Technical Spec ใช่ไหมเกี่ยวกับการรับประกัน เกี่ยวกับราคา เกี่ยวกับผู้ผลิตประเทศที่ผลิตปีที่ผลิตนู่นนี่นั่นใช่ไหมลงรายละเอียดไปได้เรื่อยๆ จะเห็นได้ว่าไอ้ตัว information architecture เนี่ยมันไม่ใช่แค่ information รวมๆแบบ high level ของทั้งระบบเนาะมันเจาะลึกไปยังถึงระดับแต่ละหน้าด้วยว่าแต่ละหน้ามีข้อมูลอะไร และข้อมูลในแต่ละหน้าแต่ละ section ในหน้าหน้านั้นมีข้อมูลอะไรบ้างอีกได้ด้วยนะครับ เราควรจะต้องทำความเข้าใจให้ได้ว่า information เราในหน้าหน้าหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีแบ่งแตกย่อยเป็นส่วนไหนส่วนไหนไปได้บ้างนะครับ แล้วก็แสดง information นั้นออกมาในรูปแบบที่ดูง่ายเข้าใจง่ายนะครับ ซึ่งไอ้คำว่า information design เนาะหัวข้อของ อี พี นี้ทั้ง อี พี เนี่ย information architecture ก็เป็นเสี้ยวหนึ่งของการทำ information design นะครับ แต่ information design มันก็เกี่ยวโยงไปถึงการทำ visual เนอะทำหน้าตาออกมาด้วยนะครับ การเลือกใช้สีที่ทำให้คนเข้าใจว่าข้อมูลตรงนี้เกี่ยวข้องกันมันเป็นสีเดียวกันหมดเลย พอลง scroll ลงมาด้านล่างเป็นอีกสีหนึ่งเป็นคนละ section เงี้ยแสดงว่าข้อมูลตรงนี้ไม่น่าจะเกี่ยวข้อมูลด้านบนที่เป็นคนละสี อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นส่วนที่ช่วยให้คนเข้าใจข้อมูลได้ง่าย เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าไอ้ที่บอกว่าทำหน้าตาทำสีในจุดเนี้ยไม่ได้มีเพื่อความสวยงามนะ เห็นแล้วสวย แต่มีเพื่อสื่อสารให้คนเข้าใจ information ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็ถือว่าเป็น part ของการทำ information design ในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ ทีนี้ถอยกลับมาพูดเรื่อง information architecture ต่ออีกหน่อยนะครับ บางคนเขาเรียก information architecture เนี่ยเหมือนเป็นกระดูกสันหลังเป็น skeleton ของตัวระบบทุกระบบนะครับ แต่ละระบบจะมี information architecture อยู่นะครับ ถ้าเราดีไซน์ตัว information architecture ดีเนี่ยซึ่งมันเป็นรากฐานเนี่ยดีเนาะ คือ user จะมองไม่เห็นละ information architecture แต่ user จะสัมผัสได้ว่า เออ มันแต่ละอย่างมัน make sense นะ มันหาสิ่งที่ต้องการได้ง่ายนะนะครับ แต่ถ้าเกิดเราดีไซน์ได้ห่วยหรือเราไม่ได้ดีไซน์เลย เราโยนของโยนโยนเข้าไป user งงสับสนเนาะ เมนูชื่อเดียวกันกลับไปคนละที่เมนูก็ต่างชื่อกันกลับมาที่เดียวกันสับสนงงไปหมดทำไมข้อมูลนี้ควรจะอยู่ใต้หมวดหมู่นั้น แต่ทำไมไม่อยู่แบบนั้นแบบนี้เนี่ย user สัมผัสได้ถึงแม้ว่า user จะมองไม่เห็นตัว information architecture จริงๆนะครับเขาบอกมันก็เหมือนกระดูกสันหลังเนาะเราเห็น shape ของม้าของแมวของยีราฟได้ เราพอเดาถึง structure กลางของตัวสัตว์เหล่านั้นได้นะครับถึงแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นกระดูกสันหลังที่แท้จริงของมัน แต่ถ้าเกิดกระดูกสันหลังมันไม่มีเนี่ยมันกลายเป็นทรงอะมีบาอะไรเงี้ยเราก็รู้ได้ว่ามันเละเทะ <laughs> ใช่ไหมครับ user สัมผัสได้ถึงแม้ว่าจะมองไม่เห็นมันตรงๆนะครับงั้นทุกอย่างเริ่มที่ information architecture ก่อนนะครับโอเค ก็อันนี้คร่าวๆคร่าวๆก็ปาไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่อง information design information architecture ต่างๆนานานี้นะครับ ขออนุญาต <laughs> ขายคอร์สนะครับ คอร์ส Understand Your Information นะครับ ที่ทางผมสอนเองเนี่ย ไม่ได้สอนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วครับคือปี สองพันยี่สิบ เจอโควิด ก็เลยต้องพับไปนะครับ นี่ครั้งแรกที่กลับมาในรอบ สาม ปีนะครับ จะเป็นคอร์สเอ่อเรียนสดเลยฮะ วันที่ ยี่สิบ สิงหานี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ตอนนี้ยังเป็นราคา Early Bird อยู่ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครฟังในอนาคต <laughs> ที่เลยวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบสอง ไปแล้วเนี่ย ก็คอยติดตามที่เพจได้นะครับ ปกติจะพยายามจัดปีละครั้งนะครับ ถ้าใครสนใจอยากเรียนรู้เรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับ ก็มาจอยกันได้ เพราะอย่างที่บอกไปครับ เรื่อง information design เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยาก คือคอนเซ็ปต์มันเหมือนไม่มีอะไรเนาะ พอเวลาลงมือทำจริงอ่ะ มันจะยากแล้วเราจะไม่ค่อยรู้ว่าไอ้ที่เรากำลังทำอยู่มันถูกต้องหรือผิดแค่ไหนนะครับ ก็ถ้ามาร่วมจอย workshop กันเนี่ย ก็เดี๋ยวจะมี activity เกี่ยวกับการทำ information design การทำ grouping ต่างๆเนี่ยให้เล่นกันเพียบเลย แล้วก็จะมีการ provide feedback แบบ real time ในคลาสนะครับ ก็จะได้เรียนรู้ด้านนี้เพิ่มเติมแบบลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็เป็นศาสตร์ที่แบบเกี่ยวข้องกับ ไม่ใช่แค่การออกแบบเว็บไซต์ออกแบบแอปเนาะ เกี่ยวไปยันอย่างที่บอกไปการจัดห้องการจัดของอะไรต่างๆนานาด้วยนะครับ ก็ลิงก์ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ workshop แล้วก็ลิงก์ซื้อบัตรเนี่ยอยู่ใน description ของ อี พี นี้นะครับ ก็ อี พี นี้เท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ สุดท้ายถ้าคุณชอบ episode นี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ episode นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าคุณยังไม่ได้กด follow อย่าลืมกด follow หรือ subscribe ในช่องทางที่คุณฟัง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเมื่อเรามี episode ถัดๆไปออกนะครับ หรือถ้ามีคำถามมี feedback หรือว่ามีสิ่งที่อยู่ในใจที่อยากจะฟังเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการสร้าง Product ด้วยกระบวนการ User Experience Design Research เนี่ยนะครับ ก็สามารถกดที่ลิงก์ในฟอร์มด้านล่างของ episode นี้เพื่อที่จะส่งคอมเมนต์ feedback หรือว่าคำถามหรือไอเดีย episode ถัดๆไปมาให้เราได้เลยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ